หากคุณประสบปัญหาเจอ killer ไม่ตึง หรือทุกครั้งที่คุณซ้อมไม่เจอจุดอ่อนของตัวเองใช่หรือไม่ หากคุณประสบปัญหานี้ พวกเราขอนำเสนอ Bubble Bee Plus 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 บอกลาเลยกับการซ้อมที่ไม่ตึง เพราะพี่บี้จะดึงให้ตึงเอง ในราคา ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่งตา ติดต่อการซ้อมได้เลยที่เพจที่ข้างล่างเลยนะครับ
พักมันตรงนี้หรือไม่พักตลอดไป
เออไม่งั้นพังตลอดแน่ไอ้เหี้ย
อืมแล้วเป็นไง โอเค
ก็เขาบอกเขาบอกเขาบอกไม่เอา
เกิดเกิดสายล่างเกิดสายล่าง
เกิดซ้ายบน
ตายล่าง
เกิดประมาณซ้ายบน
ไม่ต้องรีบเล่นนะจ๊ะไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบเล่น กระต่ายไงกูบอกแล้ว
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
มองเซอร์ปะเนี่ย
มาไม่มองเขาไม่เอามองเซอร์อยู่แล้ว เจอใครอะอยู่รถแตกอะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นถ้ายังไม่เจอก็คือแอบไปเลย วิ่งแล้วกันไหนๆก็หลุดระยะละ เรียบร้อยไอโนไอโน
ผมมาทำ โอ้โห
โอ้โหไอเหี้ยถูแถบโคตรไว เรียบร้อยไอ้เหี้ยโนแห้ง ลงมาคือแห้ง
มีล็อกเครื่อง มีล็อกเครื่อง
มีรูน
จริงจริง เข้าป่าเช็คขวาบน เก็บขวานอยู่
เอ้ยได้แผนที่แดงนะ
เก็บขวานอยู่บ้านเล็กออกมาเฝ้ากู
โอเคครับ
สภาพ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวรอช่วยเอง
ได้พี่ผมปั่นยาว
ได้เลย ไอ้ยเขาลงไปประมาณขวาล่างเลยอะ
ๆมาผมว่ะ ไม่มาไม่มากลับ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 
ไม่ไม่ กลับมา
มามาสายล่างมาสายล่าง
เจอผมนะ
ดึงกันนะดึงกันนะ
ไม้ใช้ไปแล้วนะ
สามสามสาม
สามสามก็ต้องโมลิ
ไม่ได้ ไม่ได้ตามกู
อยู่พี่บ้านเล็ก
โอเคพี่
ยัง ไปไปสายล่างไปสายล่างเอ้ยไม่ไม่ไม่
แผนที่
มามาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
ปั่นเสร็จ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 
เจอเจอเจอ
คอม
ลองฮิวอย่างนี้ฮิวอย่างนี้
คอม
ตรงนี้มาอย่างนี้หน่อย
ไอ้ลูนลูนอยู่บ้านเล็กลูนอยู่บ้านเล็ก
โอเคเดี๋ยวไปถอนเดี๋ยวไปถอนให้พี่ฉีกไป
กำลังออกให้อยู่กำลังออกให้อยู่ กำลังออกไปขวาล่างนะ
ได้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  ฮิวไอโนก่อน ไหนโนมันโดนโมลิ
ขวา ขวาบน
โนไอปั่น
ก็อยู่ไหนอะ
โดนทีนึง
กูอยู่บ้านเต๋า
อยู่ขวาล่าง
กูให้รอยเท้าอะไรกันเผื่อเขาจะได้กลับมา
กลับเอ้ยทิ้งทิ้งเก็บขวานนะ
ไม่กล้าแกะรูเลยว่ะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
เข้ามาผม เอ้าไอ้เหี้ยมองหลังเพลินโธ่กูโดน แต่กูเล่นแมสไม่ดี กูฉีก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 พี่พี่เอากู อยู่ซ้าย เอ้ยขวาบน
เช็คเช็คเช็คปล่อยปล่อยดีปล่อยดี
วิ่งแล้ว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 จะไปแกะโทเทมต่อ เขาปาผมไปสองรอบนะ แต่ไม่รู้ว่าเก็บไปยัง
พยายามอย่าพาเพิ่งพาเข้าบ้านเล็กอ่ะคุณจะไปแกะรูนอ่ะ
ไปแล้วปะ
มีใครแกะรูนปะน่ะ
ผมอยู่ผมแกะอยู่พอไล่ไดโน
โอเคโอเค
ไอโนโดนละ โมดีละ
ได้ไฟฉายม่วงนะวางวางไว้แม่เทพ
กำลัง
ได้ได้พี่เหลือกล่องหนึ่งใช่ป่ะที่พี่พี่ยังไม่เปิดอ่ะ
ปั่นสายล่างอยู่
เหลือเหลือเหลือกล่องบ้านเล็ก
เหลือใต้ดินอ่ะเหลือใต้ดิน ม
ขวา
ี มีอีกอีกอันนึงเป็นไอ้นี่เก็บ เปิดตู้ไว้
โอเคสตีเหล็ก
มามาสายล่างมาสายล่าง
คุมเครื่องรูน เปิดครบละ
สายล่างอยู่สายล่างกับพี่
ผมอยู่สายบนอยู่สายบนพี่
อันอัน อ๋อเขาเอาเพิ่มขวานมาเพิ่มขวานสองอัน
อยู่พี่
แล้วก็
อืม
พี่ไปเล่นสายบน safe zone
คูลดาว cooldown ระหว่าง
อ่าได้ได้ผมฉีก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 
ขวาน
มาสายบนนะมาสายบนนะ
เอาเอาเร็วเร็วเร็วเลยผมฉีกมาขวาละ
สายบนพับไปแล้ว มาเล่นบนมาเล่นถือบน
โอ้ยเหี้ยบนแม่งเครื่องติดกันเลยนี่หว่า
ใช่
มันอยู่บ้านเล็กนะ
อยู่ถือบนอยู่ถือบน ไม่เอ้ย ไม่ไม่ไล่ไปขวาบนไปขวาบน เอ้ยไล่อยู่ไล่อยู่
โอเคโอเคโอเคปั่นต่อ
เปิดตู้แล้วเปิดตู้แล้วโอ้โหฉีกออกไม่ได้ว่ะ
แต่ขวานในมือเยอะด้วยนะ
เอาบวกสองมา
โหยเฮียแย่ละ โหทูแท็บเลย
โอ้โหทูแท็บ
แม่งฉีกยากจัดไม่น่ามาเล่นเลยตรงเนี้ย
ได้หกสิบ บ้านเล็กหกสิบ
ยังไงเขาก็มีป๊อปเล่นได้อยู่ เขาจะปาเช็คขวานใส่ผม
ไปขวาบนนะเช็คขวาบนเช็คขวาบน
นะปาเช็คปาเช็ค ฉีกนะผมฉีกไปไปโค
ปั่นอยู่นะปั่นอยู่นะ บ้านเล็กเจ็ดสิบแปดสิบ
ไม่เห็นตัวว่ะแต่เห็นแค่เพลงอะ เลยไม่รู้ระยะ ยังไม่เห็นตัวเลย อุ้ยเฮียเกือบ โหยังเห็นกูอีกเหรอพี่ พี่บี้เกิน กลับไปแล้ว
เฮ้ย ย้าย
เฮ้ย ชิบหายดิอย่างงี้
ไปทางนั้นนะเฟิร์ส
ใช้ความใจเย็นสู้
ไม่ไม่เห็น killer นะตอนเนี้ย
เห็นเขาอยู่ข้างๆมาต่อ
ได้ยินแต่เสียงหัวใจ
เขาอยู่เขาอยู่ทางข้างล่าง
อยู่อยู่หลังบ้านเล็ก ไปขวาบนแล้วไปขวาบน
โอ้เห็นอยู่ดี พี่บี้ พี่บี้ พี่บี้
โอ้
โอ้โห ลาก่อน
มิตรรักแฟนเพลงใช่ไหม
ลาก่อนเวลาแฟนเพลงทั้งหลาย ข้าน้อยสมควรตายเอาดาบจิ้มท้องตัวเองอี แล้วก็ปล่อยเลยไง แล้วก็ปล่อยเลยไง อุ้ย
เฮ้ย
เจี๊ย นี่ไม่ใช่แค้นเป็นการส่วนตัว โอ้ย
เฟิร์สลงไม่พักแล้วว่ะ
เฮ้ย นี่มันคือการแค้นส่วนตัว
เฟิร์สนับดิกี่ขวาแล้ว
เขาเรียก เขาเรียกว่าสายเขาเรียกว่าการคุยกับพี่น้อง โอ้โห โอ้โหพี่เว็บจุกหน้าอยู่คนเดียว เชี่ยไดโนล้มทีทูแท็บอย่างไวสัตว์
ตั้ง
โต
ข้อแรกนะครับน้องคิดอะ ถ้าจะเนียนอะไปเนียนตรงที่มันแบบ มันเนียนกว่าเนี้ยหรือตรงที่เราน่าจะหลบได้เช่น หลังหินที่เป็นมีไม้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลบตรงนั้นอะมันมันมันไม่ค่อยดีอะเนาะหลบตรงนั้นอืมแล้วก็น้องหมู น้องหมูบงอะไรสักอย่างอะ
บ้อง
เจ๊กอะเจ๊กหมูบงอะจริงๆพี่ว่าหนึ่งหนึ่งศพแรกกับหนึ่งเครื่องอะไม่คุ้มเลยอะอืมจริงๆนะ น่าจะแบบปล่อยไปเลยแล้วก็แบบฉีกไปก่อนเพื่อที่เฟิร์สอาจจะได้ไปดึงน้องเวฟได้เพราะว่าน้องเวฟเพิ่ง phase แรกเอง
แล้วตอนล้มปุ๊บคือชิบหายเลย คือแบบยังไงเขาต้องหาตัวแน่
เออเออแต่แบบ เออแต่มันมันแลกไปหน่อยอ่ะแล้วคนไม่เจ็บด้วยไงเสียดายเออแล้วก็เวฟจูเก่งมากเลยอ่ะ
ๆยอดแล้วพี่ชาย
มองหลังเก่งมากพี่ถ่ายถ่ายจอเวฟไปเยอะเลย
มองหลังมองหน้ามองหลังเพลินแล้วพี่บีอยู่ด้านข้าง
จนทีมปี
เออ
โดน
เออโดนฟรีมองเพลินไม่หน่อย
เฟิร์ส ใช่ใช่
หาไม่เจอ
โดนบีบอ่ะผมโดนบีบขึ้นไปเล่นบนตรงนั้นมันเล่นไม่ได้อ่ะตรงเออไอ
เขาบีบบังคับมัน
หน้าประตูอ่ะเออ
แล้วดันมาแมสอยู่รอบยาวเออ
เออแล้วก็แต่ว่าด่านเนี้ยถ้าถ้าด่านนี้
อยู่
balance มันไม่รู้จะเล่นตรงไหนจริงๆอ่ะก็เข้าใจเคสอยู่มันมันไปไหนไม่ได้ แต่ว่าทีมนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีจุดอ่อนเท่าไหร่นะมันก็มันก็มีข้อให้ปรับนิดเดียวอ่ะแต่แต่ทีมที่ไปโค้ชมาตอนแรกอ่ะโอ้โหทีมแบบน้อนอ่ะ
ตอนนั้นเลยเหรอ
อืมทีมเดอะนอนเลย
ผมอยากเห็นทูแท็บของไอเนโนมากเลยแป๊บแป๊บเฮือกไอ้เหี้ยแท็บไวชิบหายตกใจเลย
ก็เลยพูดเยอะ
มันไวไป
ยังไม่ทันสิบยังไม่ได้ยังไม่ทันสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะไวเลยอะ
แต่แบบ เวฟไอ้นี่ก็ได้นะถ้าเกิดคนจุกเก่งๆอ่ะก็คือให้แบบใส่ตายยากไปเลยก็ได้นะเออ อย่างถ้า
ไม่ ผม
ค่ะ
คนอื่นใส่ใส่สปินบอลโลไม่ได้เลยพี่
เอาจริงเหรอเขาเลี้ยงเดินไม่เก่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้บางคนแม่งยังไม่ชินอะ
แต่แต่ก็กำลังจะฝึกกำลังจะฝึกอยู่
มีเจ๊กสองคนใช่ไหม
เออแล้วเสียใส่เจ๊กสองคนโดนหักแต้ม
เออว่ะลืมดูเลย
เออ เพลินนะ
เออ นั่นแหละประมาณเนี้ยค่ะแต่ด่านนี้มันกระต่าย
ยิ้ม
killer มันเก่งด้วยแหละด่านเนี้ยอืม
ยิ้มอะโล่งเลยอะ
เกมเกมเดียวใช่ไหมหรือว่า
ให้ตัดหน่อยเถอะ
เออ
<laughs> ตัดหน่อยเถอะ
เออ
มันมีเวลาแล้วพี่พรุ่งนี้ผมมีเรียนอีก
ไม่ตัด เออ